การกลับมาอีกครั้งของทอล์กโชว์เรื่องการเงินกับหนึ่งเดียวคนนี้ โค้ชหนุ่ม จักรพงษ์ เมษพันธุ์ ธนาคารออมสิน present Money Coach on Stage ร่วมกับรายการเงินทองของจริงตอน ชีวิตต้องสู้เพราะกู้ไว้เยอะ ทอล์กโชว์เรื่องการเงินที่จะช่วยคุณแก้หนี้แก้จน พร้อมหาหนทางรวยไปด้วยกัน เสาร์ที่ สิบแปด โคราชซีนีเพล็กซ์เสาร์ที่ ยี่สิบห้า พารากอนซีนีเพล็กซ์เปิดขายบัตรแล้ววันนี้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกช่องทาง
ผมเรียกมันว่านิยามอิสรภาพทางการเงินที่ถูกต้อง ถ้าใครอ่านโรเบิร์ตคิโยซากิแล้วติดกับมันมากเกินไป ก็จะพบว่าถ้าเราอยากมีอิสรภาพทางด้านการเงิน เราต้องมีรายได้จากทรัพย์สินมากกว่ารายจ่ายรวม และเราก็มุ่งมั่นและเราก็พยายาม ปัญหาอย่างหนึ่งก็คือคนส่วนใหญ่ลืมไปครับ ไม่มีใครบอก ไม่มีใครย้ำกับเขาว่า วันหนึ่งพวกเราทุกคนต้องตาย มีใครบอกบ้างไหม มีบอกไหม เพราะฉะนั้นทุกเวลาที่ชีวิตมันเดินไปเนี่ย มันมีมิติที่มากกว่าเงิน มันมีมิติเรื่องสุขภาพ มิติเรื่องครอบครัว การงาน การเงิน การพัฒนาตัวเอง การแบ่งปันเพื่อสังคม มันมีอีกมิติเยอะแยะเต็มไปหมดเลย แต่มันมีคนกลุ่มหนึ่งที่กำลังบ้า แห่แหนวิ่งหาเงิน ร้อยล้านพันล้านอะไรก็ไม่รู้ คำถามคือมีใครรู้ไหมครับว่าเราจะมีชีวิตอยู่นานแค่ไหน สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตคนเราผมมาพบนะครับ จริงๆแล้วมันไม่ใช่เงิน แต่มันคือชีวิตของเรานี่แหละ ชีวิตของเราเนี่ยสำคัญที่สุด เพราะฉะนั้นเราเกิดมาต้องใช้ชีวิตทุกขณะให้มีความสุขที่สุด ฉีกตำราของโรเบิร์ตคิโยซากิทิ้งไป และเอาอิสรภาพทางด้านการเงินในแบบ Money Coach ไป ทุกคนบอกมึงจะหยุดทำไมล่ะครับ อิสรภาพทางด้านการเงินคือสิทธิ์ในการเลือกใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองต้องการ คิดเอง มองเอง เข้าใจเองว่านี่คือชีวิตเรา นี่คือความต้องการของเรา คนส่วนใหญ่อยากมีเงินร้อยล้านพันล้าน เพราะคิดว่าเดี๋ยวมีเงินแล้วจะได้ซื้อได้ทุกสิ่งทุกอย่าง ผมมีเงินแล้ว ผมถึงรู้ว่าชีวิตคนเราแม่งต้องการไม่กี่อย่าง สิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตคือความสุข ความสำเร็จอาจจะมาทีหลังด้วย ครอบครัวแม่งมาก่อน เวลาคุณที่เวลาที่คุณประสบความสำเร็จ คุณนึกถึงคนในครอบครัว อยากให้คนในครอบครัวมาอยู่ด้วย มาซึมซับความสำเร็จด้วยกัน เวลาที่คุณเจ็บป่วย ปวดใจ ล้มเหลว คนที่อยู่ข้างๆคุณก็คือคนในครอบครัว สิ่งที่เราควรจะให้เวลามากกว่าคือครอบครัว อิสรภาพทางด้านการเงินคือสิทธิ์ในการเลือก มันไม่จำเป็นต้องมีเงินเยอะ ทุกวันนี้ผมก็ยังอยู่บ้านราคา สองล้านกว่าบาท มีรถเล็กๆคันนึง ผมไม่ได้มีความสุขกับการมีบ้านหลังใหญ่ ผมไม่ได้มีความสุขกับการต้องมีรถหรูๆขับ ผมมีความสุขกับการอยู่บ้าน ผมมีความสุขในการทำงานอดิเรกของผมช่วยเหลือคนอื่น ผมมีงานอดิเรกในการอ่านหนังสือ ผมมีงานสำคัญก็คือการเลี้ยงลูก ผมมีความสุขกับสิ่งเหล่านี้มากกว่า เพราะฉะนั้นผมไม่ได้ดิ้นรนอะไรไปไกล เป็นเพราะผมรู้จักความรู้ทางการเงินข้อสุดท้ายที่กำลังจะพูดถึงเนี่ย ความรู้ทางการเงินข้อที่สำคัญที่สุดก็คือข้อสิบ วิชาการเงินขั้นสูงสุดและสำคัญที่สุดในชีวิตก็คือการรู้จักและเข้าใจตัวเอง มีชีวิตในแบบของเรา ไม่ต้องฟังใคร ไม่ต้องไปลอกเลียนใคร ไปเลียนแบบเขาทำไม ทำไมต้องเหมือนเขา คนเรานี่ก็แปลก มีชีวิตชอบยุ่งเรื่องชาวบ้าน และคนบางคนก็ชอบเอาขี้ปากชาวบ้านมาประทับไว้ตรงหน้าผาก แล้วก็ทำตามเขาพูด ขับรถมาคันหนึ่งเล็กๆ เพื่อนก็ถาม เอ้า ทำไมขับคันเนี้ย ทำไมซื้อยี่ห้อเนี้ย ทำไมไม่ซื้อยี่ห้อนั้น เครียด เออจริงเนาะ ทำไมใช้มือถือยี่ห้อเนี้ย ไม่ใช้ยี่ห้อนั้น เอามึงยุ่งอะไรกับเขา ถ้าเจอจักรพงศ์ก็จะไปอีกแบบหนึ่ง เอาทำไมซื้อรถยี่ห้อเนี้ย ใคร มึงไง เปล่ากูถามว่าใครถามมึง อย่าเสือกชีวิตกู นี่คือชีวิตกูไง นี่คือชีวิตของพวกเรา ชีวิตกู กูดีไซน์เอง กูอยากทำแบบนี้ไง จะทำแบบนี้ได้ความมั่นใจในตัวเองต้องสูง ความก้าวร้าวในชีวิตต้องขั้นเทพ แล้วเมื่อไหร่ที่คุณฟังคนอื่นน้อย แล้วเวลาที่เนาะเราซัดออกไปเต็มๆเนี่ย คนจะยุ่งกับชีวิตเราน้อยลงฮะ ทุกวันนี้ไม่มีใครยุ่งกับชีวิตผม ไม่มีใครกล้าออกความเห็น แล้วชีวิตกูง่าย นึกออกไหม ซัดมันออกไป สบายบางเบา อย่ามองหาอิสรภาพทางด้านการเงินเลยครับ ถ้าอิสรภาพทางความคิดคุณยังมีไม่ได้ อย่าตะเกียกตะกายหาอิสรภาพทางการเงิน